เฮ้ยหลังเขาเป็นแผลเลยค่ะ เขาหายไปไหน ว้ายเหี้ย ว้า อ่าจะมาพูดข้างหลังแบบนี้ อ่า สลามัดมายามค่ะทุกคน วันนี้บีมากับ backpack ค่ะ ทุกคนเห็น backpack นั่นไหม backpack <laughs> สาเหตุที่วันนี้บีมากับ backpack นะคะ เพราะบีรู้สึกว่าไหนๆเราก็จะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่แล้ว เราควรที่จะมีอะไรยึดเหนี่ยวหลังไหล่ของเราให้เรารู้สึกไม่โล่งบ้าง บีได้ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมแล้วบางคนเขาก็ไม่เล่นฉากนั้นนะที่บีเล่นไปอ่ะเขาข้ามมาเล่นตอนที่เอ่อนักเรียนอยู่บนรถกันเลยบีไม่มั่นใจว่าทำไมถึงข้ามตรงนั้นไป รู้สึกว่ามันก็น่ากลัวนะทำไมเขาถึงไม่เล่นกันหรอ อืมขอถ่ายรูปหน่อย เฮ้ย น่ารัก ถ่ายหน่อยจ้าอุ้ยอาจารย์เราสวยมากเลยนะเนี่ยอาจารย์ ขอถ่ายรูปหน่อย อุ้ยอุ้ยเขาสะบัดผม
What is it, Lynn?
<laughs> อะไรเหรอ ตบหน้าตัวเองทำไม อ๋อ ยุงน่าจะเยอะ
Is just great.
คุยกับเพื่อนให้ครบนะ คน นี้ดูรักสวย
It's kind of like a horror movie, isn't it?
รักงามนะ
Oh, you know, the first one to die is usually a perky girl.
ทำไมถึงต้องมาพูดเรื่องสยองขวัญตอนนี้ด้วย
You, Sally, be careful.
What? That is so not funny!
เขาพูดว่ารู้ไหมในหนัง สยองขวัญเนี่ยพวกผู้หญิงมักจะ
If I die, I am totally going to haunt you.
ตายก่อนนั่นแหละ อืม ถ้า เกิดฉันตายก่อนนะฉันจะ
Well, as long as the ghost looks like you, I won't be complaining.
มาฆ่าแก ทำอะไรอ่ะ
Over here!
นี่ไงตรงนี้ไง
Yo, what's up?
ทำไมมุมขวาขึ้นอะไรด้วย อย่าถ่ายรูปไว้นะฮะ เขาคิดว่าเราควรจะอ้อมไปถูกไหม
You're going too far. Wait!
แล้วเสียงมันมีระดับใกล้ไกลด้วยนะ คือ อุ๊ย น่ากลัวน่ะ ที่ไหน ทำไมเป็นอย่างนั้น อาจารย์ที่วิ่งตามมาก็จะเสียงไกลหน่อย ถ่ายทุกช็อต โอ้ย วิ่งมาเป็นขบวนเลย ดูเป็นกังวลนะคะ
Please!
อ๋อหาว มึงง่วง มึงก็ไปนอนจ้ะ เราจะวิ่งตามไป เพราะเพื่อนคิดว่าถ้าเราอ้อมไปได้เนี่ย ก็จะไปถึงโรงเรียนได้ใช่ไหม มันแค่สะพานมันถูกตัดขาดพัง ก็เลยมาเลาะข้างไปนะคะ รอได้จริงๆด้วยว่าเรามาเจอกับถนน อ๋อ ฝั่งตรงข้ามทุกคน นี่ไง ฝั่งตรงข้ามของฝั่งโน้นนะ เราอ้อมมา เฮ้ย ทำไมมันอ้อมง่ายจัง Objective Update อ่า อันนี้ใช่ไหม อักษรเขาเหมือนกันก็คือ what to do จะต้องทำอะไรต่อไป ในเมืองเนี้ยเนี่ยมันถูกทิ้งร้างมานานมากแล้ว จนกระทั่งมีสะพานเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาเชื่อมต่อกันเป็นถนนหลัก แต่มันก็พังไปแล้วใช่ไหม ดูเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยสนใจมันมากจริงๆเลยนะ เราจะต้องไปสำรวจมันหน่อยค่ะ
Come on, quit fooling around.
โอเค เราอุ้ย มันยังเป็นเหลี่ยมๆอยู่เลยนะ ด้วยความที่มันเป็นเกมเก่าไงทุกคน เพื่อนๆตามมายัง โอเค ค่อยๆทยอยมา สังเกตว่าเขาจะมาใกล้ๆเราตลอดนะ เหมือนเขายืนรอเราอยู่อะ เธอจะไปไหนฉันไปด้วย
A place like this actually exists.
อันนี้เปิดได้วะ อ๋อมีบางอย่าง เราเจอเหรียญทหาร ว้าว เนี่ยเห็นป้าเขามาใกล้ๆเราตลอดเลยนะ เขาคงเป็นห่วงเราอะ ทุกคนก็กำลังสำรวจเมืองที่รกร้าง ไอ้ตรงนี้ถ้าเข้าไปได้นะ น่าดูเลยวะ ถ้าทางจะไม่ได้ค่ะ มันมีเหรียญทหาร แสดงว่ามีอะไรเกี่ยวกับสงครามเข้ามาเกี่ยวหรือเปล่านะ หรือว่าแค่เป็นบ้านของทหารเฉยๆ มันเหมือนกับเมืองผีเลยอะ ฉันคิดว่าเธอดูสนใจมันมากเลยนะ อืม ว้าว ตรงนี้เสียง มีเสียงหนักมากเลยค่ะ อ่า นี่ไง อันนี้หรือเปล่านะ ชีวิตใหม่ในสถานที่แห่งเนี้ยนะ ฉันคิดว่ามันค่อนข้างที่จะดีหมดเลย ที่จะได้อยู่ที่นี่ เพราะว่ามันดูเหมือนอยู่ในพื้นที่ที่สบาย ชนบท ทุกคน friendly รู้สึกว่าโชคดีมากเลยที่เราได้มาเช่าบ้านอยู่แถวนี้ จนกระทั่งมันเกิดไฟไหม้เหรอ มันเลยพังทลายที่นี่เหรอคะ แสดงว่ามันมีหลายอย่างให้เราเสาะหาอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเราสนใจแมปงั้นบีจะขอโซนแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนมีของตกอยู่ เฮ้ย เนี่ยเจออีกแล้วค่ะ เหรียญอันเดียวกันเลย เอ เอ็ม ไอ พี นะคะ เฮ้ย ใช่ย่อยนะ มันมี achievement เก็บเหรียญปะวะ <laughs> ฉันพลาดไปบ้างหรือยัง เออ ตรงสะพงสะพานอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนเดินไปไกลมากเลย เราต้องรอต้องโซนนิดนึงอ่ะ มึงจะเดินไปไหนกันวะเนี่ย ไกลเหลือเกิน ตรงไหนที่บีวิ่งโซนแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรนะคะ บีจะข้ามข้ามให้เพื่อนๆนะคะ จะได้ไม่เบื่อกัน
Hey, Lynn, look.
อื
That school is huge.
ม เขาคุยกันค่ะว่าโรงเรียนเนี้ยมันดูใหญ่มาก นี่โรงเรียนเหรอเนี่ย โอ้โห ใหญ่จริง โอ้โห มึง อย่าเข้าไปเชียว แต่เปิดประตูหน้าอย่างนี้ไม่น่ารอด เป็น cutscene นะคะ
Oh, hey, doesn't that seat look exactly like the one we used to hang out on in elementary school?
ดูสิตรงนั้นมีที่นั่งด้วย
Let's sit there for a bit.
เหมือนโรงเรียนเราเลย ไปนั่งกันสักหน่อยนะ เดินมานานนะน่าจะเมื่อย
Reminds me of the first time we met.
จำได้ไหมครั้งแรกที่เราเจอกันน่ะ
You still remember, don't you?
<laughs> เธอยังคงจำได้ใช่หรือเปล่า
Oh, I see. Typical girl talk.
เฮ้ย ดู ดิ
Hey, guys.
เวลาของเด็ก น้อยเหรอวะ
We're about to check out the inside.
เหมือนแบบ เซลเขาเอา
Wanna come?
เอา
Eh, maybe later.
Okay, you're lost.
โอ้ไม่เคยเล่นแบบนี้ เคยเล่นอยู่ไอ้ตบแปะแต่ไม่เคยตบหน้า นะคะ
Hey, where are you guys running off to?
เอาบีบคอกันเฉยเลย
You two, stay here, okay?
I so need a massage.
อ้าว <laughs> ถ่ายรูปไว้ด้วยนะคะ
Yeah.
<laughs>
I remember the weather was cloudy. Just like this.
ฉันจำอากาศแบบ นี้ได้ดีเลยแหละ
Our ride never showed up. Who was that one teacher? He disguised himself as a pocong.
กำลังเมา กันถึง เรื่องราวในวัยเด็ก
I was so freaked out.
คงเป็นเพื่อนที่ สนิทกันมากเลยนะ
But you weren't even fazed. And you threw a rock at him. Right, sis? <laughs> Hey,
อื
I haven't called you sis in a long time.
ม ฉันไม่ได้เรียกเธอว่าพี่น้องมานานแล้วนะ อืม เหมือนประมาณว่า คงสนิทกันมาก สนิทกันเหมือน อุ๊ย เป็นไรอะ แกล้งมันผีเหรอ สนิทกันมากจนเหมือนแบบ
<laughs> uh,
เป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ยเหรอ
hold on.
เขาไปนาน มากเลยอะ
They've been in there for a really long time.
เราไปดูกันหน่อยไหม
We should probably go check on them.
แล้วบรรยากาศ เปลี่ยนไปเลย มืดมาก เราต้องเข้าไปเช็คจริงเหรอ โอ้ my god
Holy crap. That was like
โอ้แม่ง เอ้ ย
some kind of crazy museum tour or something.
มันดูแบบเหมือนเป็นมิวเซียม
What the? It's already dark out?
ทำไมมันมืดแบบ
How long were
Oh,
นี้
we in there anyway?
wow.
เราเข้าไปนานขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
Okay, kids, gather round. It's time to head back.
มารวมตัวกัน เราจะกลับกันแล้ว
Hey,
เอ่
where's Yayan?
อยายาน ยายานเหรอ คือใครอะ
Ah, crap.
ยายานไป ไหนอ๋อ
Where the heck did he run off to now?
ผู้ชายที่หน้าตาหล่อๆหน่อยปะ ยายานไปไหน เฮ้ยเอ้ย เราก็วิ่งเข้าไปดูเลยค่ะ ยายานหายว่ะ อืม แล้วเราก็เดินตามเข้าไป อย่าแยกกลุ่มกันสิเพื่อน มันเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยนะ ทำไมเธอดู
Jan!
เหมือนเธอรู้สึกอะไรแปลกๆอยู่ตลอดเลย
Hey! Yayan!
Yayan!
ย่ายาน <laughs> ย่ายาน
Yayan!
โอ้ยโดนแปลกมาก
Try calling his phone.
I'm trying to right now, Miss Siska.
โทรได้ไหม ก็พยายามอยู่ เฮ้ยเดินแปลกมาก เดินเหมือนโดนผีสิง
Jan!
ยาน มึงอยู่ไหนเนี่ย
Yayan!
ว้าย แล้วไม่มีใครสนใจนางเลยเหรอ เอ้ย โอ้ยโดนสิงแล้วเหรอ เฮ้ย อุ้ยดวงตา อ๋อ นี่ไงเขาบอกว่าลินดาเนี่ยจะมี stamina นะคะ ทำไมให้ชื่อลินดาอ่า แล้วฉันตั้งชื่อจีจี้ไว้นะ หรือว่าเป็นแค่ชื่อ save <laughs> ชื่อตัวละครไม่เปลี่ยน เอาแล้วแล้วทำไมจู่ๆเธอหันมาไม่เจอใคร ประตูปิด โอ้ my god ชิป หาย และกู <laughs> โทรศัพท์ตกอยู่ที่พื้นด้วย หยิบขึ้นมาแล้ว back to school ให้กลับไปที่โรงเรียนอย่างนั้นเหรอ อืม เป็นรูป achievement นี่เป็นรูปของ Apple ที่ถูกหนอนชอนชัย ให้ฉันกลับไปที่โรงเรียนอย่างนั้นเหรอ แล้วฉันจะกลับยังไงอะ มันล็อก เฮ้ย มีอัน เอ่อ ไหนนะ มันมีขอบสีฟ้าค่ะ แสดงว่ามีของที่เก็บได้นะ เนี่ยพอมาตรงนี้มีสีฟ้าว่ะ อ๋อ นี่ปะ มันล็อกอยู่ เข้าไปได้เหรอ โอ้ยมึงไม่น่าเข้าเลย มึง <laughs> นี่คือเปิดไฟแล้ว โอ้มืดมาก ประตูทางออกเนี่ย มันไม่สามารถปลดล็อกได้เลย แล้วมันดูเหมือนว่าจะเป็นทางออกเดียวของเราด้วยในตอนนี้ เราต้องหาอะไรมาทำลายประตูซะ เปิดประตูไม่ก็ทำยังไงก็ได้ให้เราออกไปจากที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ในเมืองเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ อ้าว นี่ประโยคเดียวกันเลยนี่ ประโยคค่อยๆต่อมาเรื่อยๆเนาะมีรูปคนผูกคอตาย มีรูปจุบๆ โอ้ นี่เป็นรูปของนักศึกษา ที่เรียนที่นี่เอาแล้วเราก็เหยียบแม่งเลย <laughs> คิดว่าจะเก็บได้ ดูเหมือนทางไปจะมีด้านล่างนี้นะคะ ล็อก ข้างในคงไม่มีใครหรอกใช่ไหม เฮ้ยเชี่ยตกใจ มึงคัดซีนยังตกใจ <laughs> เบอร์ใครก็ไม่รู้โทรมา ลินดา เป็นเลขซาตานด้วย หกหกหก หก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  เดี๋ยวมึงจะเจออะไรในนั้น มึงหยุด เฮ้ย เสียงอะไร แล้วดนตรีก็บิ้วมาเชียว อีเหี้ย หมู เจ้าหมู เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ อุ้ยเจ็บอาจารย์นะ ว้าย โอ้ยไม่ทาง จ้าหลังกาวโอ้โอ้ ตามมาไหมอะ เฮ้ย ทำไมข้างบนนั้นมันมีสีที่แปลกคะ พอเราใช้กล้องส่องนะคะ สีเป็นสีแดงแดงเต็มไปหมดเลยอะ กำลังใบ้อะไรหรือเปล่านะ มันไม่ตามเราอะ ทำไมมันไม่ตามเรานะ เข้าห้องได้ไหม ประตูมันล็อก อุ้ยห้องนี้เข้าได้ ดูเหมือนจะมีบางสิ่งค่ะในห้องนี้ เสียงหมูมันน่ากลัวอยู่นะ อยากจะรวยอย่างนั้นเหรอ อยากจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า อยากจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความรัก ยาวนานหรือเปล่า ว้าย มา มึงเข้ามาสิ ถ้ามึงแน่จริงอ่ะ มึงเข้าไม่ได้ว่ะ อ่ะ มันหนีอ่ะ แล้วคือแบบ ไล่ตามมันยากนะคะ มันวิ่งเร็ว มีคิดแผนการออกแล้วค่ะ มันวิ่งเร็วใช่ไหม มันสู้ด้วยยากเงี้ย เราก็ล่อแม่งตรงนี้เลยเว้ย เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว เดี๋ยวเราจะรอมาตรงนี้ Objective ที่อัปเดตนะคะ ก็เขาบอกว่ามีกุญแจห้อยอยู่ที่อีหมูป่าตัวร้ายนั้น จะต้องหาทางเอามันออกมาให้ได้ เสียงน่ากลัวมาก คือเกมนี้มีบรรยากาศที่ค่อนข้าง น่ากลัวจริงๆ ว้าย มายัง มายัง มา ว้าว <laughs> ตกใจทุกทีเลย ห้องนี้เข้าได้ไหม ห้องนี้เข้าได้ว่ะ รู้สึกว่าพอใช้กล้องแล้วจะมองเห็นชัดขึ้นกว่าเยอะเลยนะ เอ๊ะ ตรงนั้นเหมือนจะมี อักษร อ๋อ เป็น กราฟฟิตี้นะคะ กราฟฟิตี้บนโต๊ะเฉยๆ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ มันแปลกมากเลยที่เหมือนจู่ๆทุกคนก็หายไป ซะอย่างนั้นอะ เนี่ยมันวิ่งอยู่แถวนี้เว้ย เข้ามาได้ไหมล่ะ โธ่ พอเราใช้กล้องแล้วอะหน้ามันเปลี่ยนไปนะคะ จากที่เป็นหมูปกติ พอใช้กล้องปุ๊บเป็นหน้าคนเว้ย แล้วมันก็ไม่ตายสักทีอะ What? Oh my god คือบรรยากาศโรงเรียนร้างมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากสำหรับบีนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นโรงเรียนร้างอะแค่มันเป็นโรงเรียนของเราสมัยมัธยมเงี้ยเราเคยไปงาน เคยไปเล่นอะไรตอนกลางคืน หมายถึงว่าช่วงที่มันมีกิจกรรมอะนะ แล้วเราบังเอิญจะต้องแบบ เข้าไปอยู่ในโรงเรียนตอนกลางคืนมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะคะ ทำไมมีเสียงเหมือนมีคนนอนอยู่อะทุกคนได้ยินไหม เฮ้ เฮ้อยู่เงี้ย มีชอบที่แบตมันไม่หมดนะฮะ มีของตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงอะไร ตัวนี้ถ้ามันจะมาคือมันจะมาฝั่งนู้นถูกไหม โอเค ซาลามซาตูซูโล Music Festival <laughs> ชื่ออ่านยากมาก ประตูเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ ตรงนี้ตันค่ะทุกคน น่าจะต้องไปสู้กับเจ้าหมูก่อนนั่นแหละไม่ว่า แต่มันอยู่ไหนอะ ว้าย ฉันจะเฝ้ารอแกตรงนี้ ไม่ ออกไป ออกไป โอ้ยได้สามจึกอู้ มีผีมาอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาอยู่เลยตรงนี้นะ เจอผีเต็มไปหมดเลยค่ะตอนเนี้ย เท่าที่เราไปสำรวจมาเมื่อกี้ก็คือจะต้องฆ่าเจ้าหมูให้เสร็จก่อนนั่นแหละถึงจะปลดล็อกห้องอื่นๆได้หรือว่าเราจะขึ้นไปดูข้างบน ข้างบนก็ไม่น่าไว้ใจพอกันแหละ มีหมูปะเนี่ย โอ้ย วิ่งไปทั่วเลยเธอน่ะ แล้วคือบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศแม่งโคตรเหมือนโรงเรียน เหมือนโรงเรียนจริงๆอ่ะ แล้วห้องที่เข้าได้อีกนะ เหมือนจะมีของค่ะห้องนี้ ผีที่ลอยไปลอยมานะคะตามทางก็ดูเป็น อืม ดูไม่เหงาดี ถ่ายไว้ก่อนค่ะเป็นที่ระทึก เหมือนจะมีอะไรแต่ก็ไม่มีอะไรนะ ฮันแน่ ขออีกข้างด้วยได้ไหม เอ้ยเปิดกว้างๆไปดิ เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราจะเข้ามายังห้องที่น่ากลัวที่สุด อีกห้องหนึ่ง ภายในโรงเรียนร้างนะคะ นั่นก็คือห้องสมุดนั่นเอง โอ้ my god เสียงมันช่าง วังเวงนะ น่าหวาดกลัวเป็นที่สุด แต่แม่งไม่มีอะไรเลย What บีจะเปิดไว้นะคะเพราะว่าบีเป็นคนจำทางไม่ค่อยเก่ง การที่บีเปิดไว้อะมันก็จะจะทำให้บีรู้ว่าเออตรงนี้บีเข้าแล้วนะ ตรงนี้ล็อกค่ะไปไม่ได้ ยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ ไปโซนกันต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวห้องเนี้ยกูว่ามีแน่นอน กูว่าไม่รอด ไม่หรอ มี item ค่ะ บันทึกบอกว่าวันนี้ฉันเนี่ยทำงานเยอะมากเลย แล้วก็เกือบจะพลาดเวลาเคอร์ฟิวไปแล้วก็คือ เกือบจะเลยเวลาที่เขาไม่ให้ออกจากบ้านใช่ไหม มันเหมือนว่าที่แห่งนี้ไม่สงบสุขทุกคนว่าไหมในเมืองแห่งนี้นะคะ ข้างนอกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ แล้วก็จำเป็นต้องกลับบ้านก่อนเวลาเคอร์ฟิวแล้วบวกกับเราเจอสิ่งของมากมายในเมือง แต่ว่าเราไม่เจอคนเลยเว้ย เราไม่เจออะไรเลย แล้วเราเจอวิญญาณอะโอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรแล้ว รู้สึกว่ามุมกล้องค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่นะ เนี่ย อีเนี่ยชอบทำเราตกใจ เฮ้ยแต่อะไรวะ มันไม่มีอะไรบนชั้นสองเลยเหรอ นี่นะคะ เราวนมาอีกทีหนึ่งละ ไม่มีเลยนะ เอ้ย ห้องนี้เราเปิดยัง เดี๋ยว What the What Why ทำไม กูทำอะไรผิด Mystical Energy Object อืม มันมีห้องที่เรายังไม่ได้เข้าด้วยเหรอเนี่ย คิดว่าเข้าหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเดินเช็คอีกรอบหนึ่ง ห้องนี้เข้าแล้ว ข้างในไม่มีอะไร เอะโอ ว้าย ทำไมไม่โดนอ่ะอ๋อต้องใกล้หน่อย อีเจ๊ มึงอย่าเดินเข้ามานะ เฮ้ยหลังเขาเป็นแผลเลยค่ะ เขาหายไปไหน ว้ายเหี้ย อ่าอย่ามาโผล่ข้างหลังแบบนี้ อ่า มึงอยู่ตรงไหนอ่ะ อ่า ว้าว้าโอ้ มันไปอยู่ในห้องวะ อีเจ๊ มึงอยู่ไหนเนี่ย บีไม่ชอบเวลาที่แบบมันหวาเว้ย แล้วมันไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะ ตายสักที ตายยากจัง แสบตา โอ้ย วิ่งก่อนวิ่งก่อน ขอที่สงบจิตสงบว่า อย่าเพิ่ง ต้องการที่ที่มันแบบเข้าได้ทางเดียว อย่าเข้ามานะ ฉันไม่อยากตายอีก ฉันไม่อยากเล่นใหม่ ผีก็อยู่โซนผีจิวะ มันถอยหลังยากมากเลย โอ้ย โอ้ย ตายได้ยังเนี่ย โอ้โห ทุกคนจะได้ยินเสียงเมาส์บีแบบกริ๊ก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  อะไรอ่ะ พุ่งเข้ามาอย่างงี้ก็ได้เหรอ เมื่อกี้ยังอยู่ตั้งไกลอ่ะ ขี้โกงอ่ะ โอ้ย อยู่ไหน ตายยากมากเลย ทำไมมันถึงโดนบ้างไม่โดนบ้างวะ ขอร้องล่ะ กูไม่เคยทำอะไรให้มึงเลย เดี๋ยวเดี๋ยว แสงมันยังอยู่เลยอ่ะ ไม่นะ ตายแล้วเหรอ แล้วเราไม่ได้อะไรจากการฆ่าเธอเลยเหรอ ไม่ดรอปอะไรเลยค่ะ ผีเกมนี้ <laughs> นี่เรามาอยู่ไหนแล้วอะ เออ รู้สึกว่าห้อง ห้อง ตกใจ ตกใจ คิดว่าคน คือมันไกลแล้วมันหายไม่โดนไง เลยต้องวิ่งเข้าหาเนี่ย Stay hungry กูไม่ได้หิว กูจะถ่ายผี ว้า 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 มันเลอใส่กู